สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม QUICK DRAW นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะคะพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยฝีมือของเราเองวู้และการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนี้นะคะ ไม่ใช่การวาดรูปเฉยๆค่ะ เพราะว่ามีคอมพิวเตอร์เนี่ยคอยทายด้วยนะคะว่าเราเนี่ยวาดรูปอะไรและตรงกับคอนเซปต์ที่เขาบอกหรือเปล่าอื้อหือแป้งก็เริ่มมั่นใจแล้วนะคะว่าการวาดรูปตั้งแต่สมัยเด็กของแป้งเนี่ยได้รับประกาศนียบัตรมากมายมันจะช่วยทำให้เกมในวันนี้นะคะ เราชนะแน่นอนอื้อหือเสนอตัวขนาดนี้ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาล่ะครั้งนี้คือการปั้นศิลปินมือใหม่ ใครมั่นใจว่ามีฝีมือ แต่ไม่ใช่มีฝีที่มือนะครับ มาสมัครตรงนี้ได้เลย นี่เราจะลงชื่อสมัครตื้อ อันดับแรกนะคะเขาบอกว่าให้เราวาดสับปะรดค่ะ โอ้โห และเขาก็มีเวลาให้เราแค่ ยี่สิบ วิเท่านั้นเองนะคะ มาดูซิว่าแป้งจะวาดได้หรือเปล่า ไปเลย ขั้นตอนการวาดสับปะรดนะครับนั่นก็คือเอ้ย เอ้ย
I see line,
เราจะวาด เป็นกลมๆไว้
or rainbow,
ก่อน
or nose,
พอวาดเป็น กลมๆเสร็จนี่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 
or circle, or octagon. I see apple,
แอปเปิลอะไรล่ะ ไม่ใช่
or stop sign,
ไม่ใช่ ดูดีๆ ดูดีๆ
I see basket.
โอเคไหม
I see bottle cap.
ไม่ใช่ นี่ไง สับปะรดไง สับปะรด
I see tiger.
นี่ไงสับปะรด
I couldn't guess it.
แป้งว่าแป้งก็วาดเหมือนสับปะรดสุดแล้วนะ เมื่อกี้มันดูเป็นแอปเปิลได้ยังไงเนี่ย อืมเมื่อกี้แกวาดสับปะรดยังไม่ผ่านเลย ต่อไปแกจะวาดผ่านหรือเปล่าเนี่ย ผ่านสิคะ ต่อไปนะคะ เราจะวาด pickup truck ค่ะ น่าจะเป็นรถนะคะ รถปิกอัพเหรอ ปิกอัพคันโกโตโยต้า <laughs> มาวาดรูปปิกอัพ ปิกอัพนี่ nail อะไรล่ะ ไม่ใช่เล็บ นี่นี่ ปิกอัพปิกอัพ
Or pillow, or shovel.
นี่ไงครับ
I see shoe.
นี่ไงครับ รถ รถ
Oh, I know, it's pickup truck.
yes โอ้โหศิลปะ แป้งคิดว่ารองเท้าแตะ <laughs> ฉันประทับใจกับการวาดรถของนายมาก ต่อไปฉันอยากได้ร่มชูชีพ ร่มชูชีพจินตนาการก่อน อ่ะโอเค มีอยู่ในหัวแล้วค่ะ ร่มชูชีพ ตื้อดื้อดื้อดื้อ
I see squiggle,
ดื้อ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 ไม่ใช่ก้อนเมฆตื้อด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 ื้ออุ้ยเหลืออีกสิบสอง
or cloud, or brain, or bat, or broccoli,
นี่ต้องมีคนต้องมีคน
I see umbrella.
ไม่ใช่ ไม่ใช่อเมล่านี่นี่นี่
Oh, I know, it's parachute.
Yes โรยตัวมาขนาดนี้ไม่รู้ก็เซอร์ไปแล้ว ผ่านล่มชูชีพมาได้ ต่อไปก็ถือว่าหมูแล้ว อันดับต่อไปนะคะ เราจะวาดเป็นบาสเกตนั่นเอง หรือเรียกสั้นๆว่าตะกร้าคุณยายวรนาถ เอาละยี่สิบวิตะกร้า จัดไป ตื้อดื้อดื้อดื้อ
Or
นี่ไง
font. Or cake.
นี่ไง
Or belt.
ไม่ใช่
I see tree.
ไม่ใช่เค้ก เออทำยังไงให้มันรู้สึกเป็น ตะกร้า
Oh, I know, it's basket.
Yes งานยากมันมาถึงเราแล้ว ต่อไปเนี่ยเขาให้เราวาดกระเป๋า กระเป๋าสตางค์ เราจะทำยังไงกับกระเป๋าสตางค์ดี เราต้องจินตนาการภาพก่อนนะคะ มากระเป๋าสตางค์ ตื้อ ตื้อ ตื้อ
I see bench. Or pillow.
แบนอะไรเรา นี่
Or eraser. Or bed.
มันจะทำยังไง ดี
Or pillow.
นี่นี่นี่กระเป๋าตังค์
I see pencil. Or stove.
ไม่ใช่เพชร
Or ruler. Or radio.
เราทำอะไร อ๋อมีเงิน มีเงิน มีเงิน นี่ ไง
I see sink.
ไม่ใช่ ยังไงดีอะมันไม่เข้าใจ เราอะ
I see yoga.
โยคะอะไรเรา เ มื่อกี้มันเป็นโยคะตรงไหนอะถึงคราวของดวงจันทร์กันแล้ว
Sorry, I couldn't guess it.
เจ้าช่วยวาดดวงจันทร์ให้กับข้าด้วยเถิด กระต่ายจากดวงจันทร์มาขอร้องเราเลยนะเนี่ย มาดวงจันทร์นี่วาดง่ายมาก แค่กลมๆ
Oh, I know.
แค่กลมๆนี่ก็เป็นมูลนะเหรอ เรามาดูผลงานที่เราวาดกันไปนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสับปะรดค่ะ เขาไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหลายๆคนเนี่ยวาดสับปะรดเป็นยังไงนะคะ โอ้โห นี่เราวาดเหมือนสตรอเบอรี่ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็วาดเหมือนหนวดด้วย วาดเหมือนเครื่องคิดเลข อือหือมันไม่ใช่ละ ดูสับปะรดพวกนี้นี่มันเน่ากว่าเราอีก อันนี้ยังกับหัวไชเท้าเลย อันนี้ใช่สับปะรดเหรอ นี่นายดูฉันดีๆสิ ฉันเหมือนปลาตะเพียนเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เป็นตา ตอนนี้เป็นหางปลา อันนี้กับแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้กับสตรอเบอรี่ ยังอุตส่าห์ทายถูกอีกนะคะเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่สับปะรดแล้ว นี่มันเป็นรูปผู้หญิงนูดชัดๆ แล้วมาดูที่รูปกระโดดร่มกันนะคะ ดูซิว่าหลายๆคนเนี่ยจะวาดรูปกระโดดร่มยังไง มา อือหือ แป้งวาดเหมือน brain เนี่ยนะเนี่ยวาดเหมือนสมอง วาดเหมือนร่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการกระโดดร่มค่ะ เอาล่ะกระโดดร่มของทุกคน อือหือ โรยตัวกันลงมา เฮ้ย ฉันกระโดดร่มลงมา ฉันไม่เชื่อว่านายกระโดดร่ม นี่นายถือร่มชัดๆเลย อันนี้อะไรเนี่ยกระสุนวงจักรเหรอ <laughs> ท่านอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ ผมทำได้ดีหรือเปล่าครับ อืม ฉันอยากให้แกลองวาดต่อไป ฉันยังดูฝีมือแกไม่ได้เลย <laughs> รูปต่อไปนะคะนั่นก็คือเข็มขัดนั่นเอง เป็นอะไรที่วาดง่ายมาก เข็มขัดวาดเป็นเส้นไป ก่อน
I see line.
ปึ๊บ อื
I see zigzag.
ม ซิกแซกอะไรล่ะ
I see sword.
นี่ไง
Oh, I know, it's belt.
นี่ไง yes ต่อไปเขาบอกให้เราวาดทำเป็ด ทำเป็ดวาดยังไงอะไอ้ที่มันเป่าๆอย่างนี้ใช่ไหมตื้อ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 โอเค แป้งคิดว่าแป้งน่าจะวาดได้นะท่านอาจารย์ครับ ผมวาดได้แน่นอนครับตืดมาแล้วทำเป็ดต้องไปในนี้ก่อน
I see nose.
ชุดโน แน่ใจเหรอว่าเป็นมุมแมลงอ่ะ นี่ไง
I see pen. Or mouse.
นี่ไง นี่ไง นี่ไงทำเป็ดทำ เป็ด
I see shovel. Or garden hose.
ไม่ใช่
Or
ดูดีๆ ดูดีๆ ตรงนี้เป็นที่เป่า
carrot. I see marker.
ตรงนี้เป็นที่เป่า
Or comma.
อย่างเงี้ย มีคนเป่า มีคน เป่า
I see seesaw. Sorry, I couldn't guess it.
ทำเป็ดอ่ะ ถึงข่าวแก้วหน้ามาตุเรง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 โอ้รูปม้านี่ฉันเรียกได้ว่าสังทัด
Hexagon.
นี่ไง
Potato.
ม้าครับ
Or
ม้า
I see umbrella.
นี่ไง
Or mouse.
Umbrella
Or bear.
ม้าต้องมีอะไรอ่ะ นี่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 
Oh, I know, it's horse.
เย้ หูยเป็นม้าที่เรียกได้ว่า ไม่น่าเกิดมาเป็นม้าเลย ต่อไป octopus ปลาหมึกปลาหมึกนี่ก็วาดง่ายค่ะ มาเป็น ปลาหมึกก่อน
I see rainbow.
นี่
Or tail.
rainbow
Or circle. Or moon.
นี่ไง ปากจูด้วย
I see cookie.
คุกกี้ ตื้อตื้อ ตื้อ
I see power outlet.
นี่ไง ครับ
Or monkey. Oh, I know, it's octopus.
monkey อะไรล่ะ เย้ ศาสตร์แห่งการวาดรถมาแล้ว เมื่อกี้เราเห็นผลงานของแป้งไปแล้วใช่ไหมคะ การวาดรถกระบะเนี่ย ต่อไปเป็นรถตู้ค่ะ รถตู้นี่น่าจะโอเคอยู่ มาสี่เหลี่ยมมาก่อน เลย
I see bench.
เบ <laughs> มันไม่ใช่
Or keyboard. Or pillow.
คีย์บอร์ด
Or square.
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราทำยังไงกับรถเดีย ป้ามป้าม
I see pool. Or envelope.
ป้าม
Oh, I know, it's van.
ป้าม yes มันช่างง่ายเหลือเกิน swing set อันนี้เนี่ยคือชิงช้านะคะ ชิงช้าที่แบบว่าเด็กนั่งแล้วเอาตูดโยกอะ่ะ มา ชิงช้าง่ายมาก เราจะวาดอย่างนี้ ไว้ก่อน
I see diving board. Or skyscraper.
นี่ไงครับ มา แล้ว
I see table.
table อะไรล่ะ
It's swing set.
yes bicycle อือหือจะวาดยังไงเนี่ย รถยังพอเข้าใจนะคะ แต่จักรยานเนี่ยวาดไม่เป็นเลยอะแต่ไม่เป็นไร ศิลปะการวาดรูปของแป้งเนี่ยมันน่าจะได้อยู่นี่
I see string bean.
นี่ไง
Or seesaw.
ปึ๊บ
Or Pilates. Or wristwatch.
ปึ๊บ นี่มีที่นั่ง
I see cannon.
แขนนั่นอะไรล่ะ นี่
Oh, I know, it's bicycle.
เย้ ต่อไปนะคะ ฟันค่ะ ฟัน <laughs> ฟันว่ายังไงนะ นี่ นี่
I see string bean.
บี นั่นแหละ
Oh, I know, it's tube.
นี่มันตัว W นี่มันยังเป็นตัว W อยู่เลย มาดูรูปวาดของแป้งดีกว่านะคะ ว่าตรงกับของใครบ้าง อันดับแรกเนี่ยแป้งขอดูม้าก่อนเลย เพราะว่าแป้งวาดเป็นม้านิลมังกรขนาดนี้มันยังรู้ได้นะคะ โอ้โห เขาบอกว่า เราวาดคล้ายๆกับมังกรค่ะ แล้วก็หมานะคะ แล้วก็ม้า โอ้ยอันนี้ใครวาดม้าเนี่ยมีรายละเอียดจมูกม้าด้วยนะ ม้าแต่ละ อุ้ยตัวนี้สวย อันนี้เรียกกับหมา หมาผสมเพนกวิน อันนี้เนี่ยฉันไม่น่าเกิดมาเป็นม้าเลย น่าสงสารมาก โอ้ยน่าสงสารอ่ะ ม้าแต่ละตัวไม่น่าเกิดมาเลยนะคะ อันนี้มันเป็น <laughs> สแลมเดอร์ มาอีกสักรอบแล้วกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตอนนี้นะคะ เราได้วาดสิ่งที่ยิ่งใหญ่กันแล้วค่ะ นั่นก็คือโมนาลิซานั่นเองอ้าวมาดูซิว่าแป้งจะวาดยังไงนะคะ โมนาลิซาเนี่ยจากที่เรามองนะคะ ก็จะเป็นหน้าผู้ หญิงคนหนึ่งนะคะ
I see nose. Or hexagon.
นี
Or wine glass.
่ ผมต้องมาอย่างนี้ก่อนเลยฟึ
Or flashlight. I see toe.
บ
Or ear.
tail อะไรล่ะเอีย
Or backpack. Oh, I know, it's the Mona Lisa.
นี่ไง เนี่ย โมนาลิซาแกวาดอย่างนั้นเหรอ อันนี้เป็นอันที่ใช้อยู่ประจำเลยค่ะ นั่นก็คือหูฟังนั่นเองนะมาดูสิว่าแป้งจะวาดหูฟังแบบไหนดี เอาแบบที่เป็นอย่างนี้ละกัน เราจะวาดตัวหูฟังออกมาก่อนนะคะ นี่
Here.
อันนี้เป็นแบบของ ไอโฟน เจ็ด เลยนะครับ นี่อย่างนี้
Four flashlight.
ปึ๊
I see backpack.
บ
Four garden hose.
backpack อะไรล่ะ นี่
Four pliers.
ดูดีๆ ดูดีๆ ป๊าบ
I see string bean. Four saxophone.
ไม่ใช่ นี่ไง
I see bottle cap.
มีคนด้วยอะ
Sorry, I couldn't guess it.
อืมมันไม่เหมือนตรงไหนนี่มันเหมือนหูฟังที่สุดเท่าที่เคยวาดมาแล้วนะ มาดูคนอื่นวาดยังไง <laughs> เหมือนมังกี้ เหมือนกบ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนขวดแล้วก็มีเห็บเหรอ <laughs> น่าเกลียดอ่ะ อ๋อ เขาเป็นหูฟังแบบหูฟังครอบหู ของแป้งเนี่ยทำเป็นหูฟัง แต่อันนี้ยังผ่านเลยทำไมของเราไม่ผ่านอ่ะ อ๋อ ถ้าเป็นหูฟังครอบหูนะคะ อาจจะได้แต่ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบเกมนี้เนี่ยและอยากให้พี่แป้งวาดรูปอีกนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่แป้งนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่ละกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แฮมน้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ